สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากไหนครับ
ติดต่อมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ TikTok ขอรบกวนเวลาสักครู่ได้ไหมคะ
ประชาสัมพันธ์ติ๊กต๊อก
ค่ะสะดวกไหม
ประเทศไหนครับประเทศไหนครับผม
อ่ะคุณพี่ไม่รู้จัก TikTok แล้วโง่
ไม่
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมติดต่อมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ
จาก
TikTok นะครับขอรบกวนเวลาคุณพี่ทั้ง1 นาทีได้ไหมครับ
ครับจะทำชวนทำอะไรครับผม ว่ามาครับว่ามาครับ
ครับคือว่า
อ้าว วางสายไปซะและ ยังไม่รู้รายละเอียดเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ติดต่อมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของแอป TikTok ค่ะคุณพี่ ขออนุญาตรบกวนเวลาคุณพี่สักครู่ได้ไหมคะ
ได้ครับมีอะไรเหรอครับ
ค่ะทางเราโทรเข้ามาแนะนำกิจกรรมเกี่ยวกับ TikTok นะคะคุณพี่
ครับ
กิจกรรมของเราค่ะ จะเป็นการรับชมคลิปวิดีโอกดหัวใจค่ะเพื่อเพิ่มยอดไลค์ยอดวิวให้กับทางร้านค้าเรานะคะ คุณพี่ค่ะคุณพี่ ซึ่งการรับชมคลิปของเราค่ะ จะมีค่าตอบแทนให้คุณพี่ค่ะ คลิปละ 20 บาทค่ะ ต่อการรับชมวิดีโอในแต่ละครั้งค่ะคุณพี่
ครับ
รายได้ตรงนี้ค่ะ จะขึ้นอยู่กับเวลาว่างและความสะดวกของคุณพี่ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะจะไม่มีค่าสมัครหรือค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะคุณพี่ ไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจไหมคะ
เหรอแล้วต้องครับต้องทำไงอะครับ
ค่ะ ถ้าคุณพี่สนใจค่ะ คุณพี่สะดวกเพิ่มเพื่อนฝ่ายบริการของน้องไหมคะ
เพิ่มเพื่อนเหรอครับเพิ่มทางไหนครับผม
ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะคะคุณพี่
อ๋อพอดีตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ไลน์แล้วอะครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ